ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบปะกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของทั้งสามฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยธรรมดา นะครับและฮานอย ViP นะครับวันนี้นะครับจะมีตัวไหนเด่นชัดที่สุดมาแรงที่สุดนะครับสำหรับสามชุดนี้ นะครับจะมีชุดไหนชุดสองตัวนะครับชุดสามตัวนะครับชุดไหนที่มาแรงที่สุด เด่นชัดที่สุดในวันนี้ นะครับเราก็มาดูกันนะครับสำหรับฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดานะครับแล้วก็ฮานอย ViP นะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึก ความน่าจะเป็นของทั้งสามฮานอยเท่านั้น นะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแฟนๆนะครับชื่นชอบตัวไหนนะครับชื่นชอบวิ่งลูดนะครับหรือแม้กระทั่งสองตัวสามตัวนะครับก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกเท่านั้น นะครับ มาเริ่มกันที่ฮานอยแรกนะครับฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยพิเศษสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้ นะครับ วิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามสูตรนะครับเจ็ดนะครับมาแรงที่สุดนะครับตัวเดียวเลยนะครับวันนี้เจ็ดมาแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดมาแน่นอนสำหรับฮานอยพิเศษนะครับวันนี้รู้สึกว่ามั่นใจนะครับมั่นใจมากนะครับฮานอยพิเศษในวันนี้จากการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นตามสูตรนะครับ ส่วนเน้นๆให้สองตัวคือ นะครับเจ็ดสอง นะครับแล้วก็เจ็ดห้านะครับเน้นๆให้สองตัวนะครับคือเจ็ดสองและเจ็ดห้า นะครับส่วนชุดเน้นสามตัวนะครับมีอยู่หนึ่งชุดนะครับคือศูนย์เจ็ดสอง นะครับศูนย์เจ็ดสองนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับส่วนชุด สองตัวนะครับจับชุดสองตัวนะครับประกอบด้วยหกชุดนะครับวันนี้ไม่มีชุดเน้นไม่มีชุดรองนะครับเน้นเท่าๆกัน นะครับชุดเน้นสองตัววันนี้นะครับประกอบไปด้วย นะครับชุดแรกเจ็ดศูนย์ นะครับชุดต่อไป เจ็ดหนึ่งนะครับชุดแรกเจ็ดศูนย์นะครับชุดที่สองเจ็ดหนึ่งนะครับ ชุดที่สาม เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด นะครับชุดที่สี่สองศูนย์สองศูนย์นะครับชุดที่ห้า สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับชุดที่หก สองห้า สองห้า นะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของฮานอยพิเศษนะครับในวันนี้นะครับทั้ง ชุด มาตัวเดียวเน้นๆนะครับแล้วก็ชุดสองตัวเน้นๆสามตัวนะครับรวมถึงชุดสองตัวนะครับฝากไว้พิจารณาใครชื่นชอบชุดไหนก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับสำหรับต่อไปนะครับชุดสามตัวนะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับศูนย์หนึ่งสอง นะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับ ต่อไปศูนย์หนึ่งห้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับชุดที่สองนะครับชุดต่อไป ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับชุดต่อไป ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า นะครับชุดต่อไป ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด นะครับชุดต่อไป หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับจากการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นนะครับมีเท่านี้นะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างก็สามารถนำเจ็ดไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนใครเน้นสองตัวหลักเน้นๆให้แล้วนะครับสองตัวเน้นๆนะครับและชุดสามตัวก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนชุดสองตัวทั้งหมดนะครับใครจะเน้นชัวร์ไว้ก่อนก็ทั้งหมดก็ได้นะครับชุดสามตัวก็ติดไว้สักเล็กน้อยนะครับพอได้ลุ้นนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับต่อไป นะครับต่อไปก็จะเป็น นะครับชุด ฮานอย ธรรมดา นะครับฮานอยธรรมดานะครับประจำวันที่นะครับยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับในวันนี้ ฮานอยธรรมดามีตัวไหนบ้าง นะครับมาแรงที่สุดเด่นชัดที่สุดสำหรับฮานอยธรรมดาวันนี้ นะครับคือสี่ นะครับคือสี่นะครับฮานอยธรรมดาจะไม่เน้นเท่าชุดของฮานอยพิเศษนะครับชุดฮานอยพิเศษวันนี้เน้นนะครับส่วนฮานอยธรรมดาก็ถือว่าปกตินะครับไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ มาแรงที่สุดเด่นชัดที่สุดนะครับคือสี่ เน้นๆคือสี่เก้านะครับชุดสองตัวนะครับคือสี่เก้า นะครับชุดสามตัวคือสามสี่เก้านะครับสามสี่เก้า นะครับส่วนชุดสองตัวที่เหลือสำหรับฮานอยธรรมดา นะครับประกอบไปด้วยนะครับชุดแรกนะครับสี่หนึ่ง นะครับสี่หนึ่งนะครับชุดต่อไปสี่สาม สี่สาม นะครับชุดต่อไปสี่ห้า สี่ห้า นะครับชุดต่อไปเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่ง นะครับชุดต่อไปคือเก้าสาม เก้าสามนะครับชุดสุดท้ายนะครับสำหรับสองตัวของฮานอยธรรมดาคือเก้าห้า เก้าห้านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับหลักสี่นะครับชอบสี่นะครับก็ วิ่งลูดบนล่างได้เลยนะครับส่วนสองตัวนะครับก็พิจารณาทั้งหมดนะครับเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับหรือจะเล่นแค่ชุดหลักนะครับก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำนะครับคืออยากให้เล่นทั้งหมดนะครับเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับชุดสามตัวนะครับสำหรับฮานอยธรรมดาวันนี้ นะครับประกอบไปด้วย นะครับหนึ่งสามสี่ นะครับหนึ่งสามสี่ นะครับ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า นะครับ หนึ่งสามเก้า หนึ่งสามเก้านะครับแล้วก็หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้านะครับ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้านะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายคือหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้านะครับนี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของฮานอยธรรมดานะครับประจำวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมีนะครับดังที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคัดเอาสูตรที่ดีที่สุดนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับของฮานอยธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายนะครับของวัน นะครับคือฮานอย ViP นะครับฮานอย ViP นะครับจากการผิดพลาดนะครับมาหลายวัน นะครับฮานอย ViP นี้ก็หลุดมาสองวันติดๆนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะกลับมาเช่นเดิม นะครับฮานอย ViP วันนี้นะครับก็ยังเน้นให้ความสำคัญเช่นเดิมนะครับฮานอย ViP ประจำวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตัวเด่นตัวมาแรงที่สุดนะครับเหมือนเหมือนกันกับนะครับฮานอยธรรมดา นะครับฮานอยธรรมดาแต่ตัวเน้นนะครับต่างกันนะครับ เน้นเน้นสองตัวนะครับสำหรับฮานอย ViP คือสี่แปด สี่แปดนะครับเน้นสามตัวนะครับคือหกสี่แปด หกสี่แปดนะครับ ส่วนชุดสองตัว นะครับชุดสองตัวของฮานอย ViP นะครับประกอบไปด้วยนะครับ ชุดแรก นะครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับชุดต่อไปคือสี่แปด สี่แปดนะครับ ชุดต่อไป นะครับคือสี่หก สี่หกนะครับชุดต่อไปคือแปดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ ชุดต่อไปคือแปดสาม แปดสาม นะครับแล้วก็ชุดสุดท้าย นะครับคือแปดหก แปดหกนะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของฮานอย ViP นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ชุดเลขตัวเดียวมาแรงที่สุดนะครับคือสี่นะครับชุดเน้นๆแล้วก็ชุดสองตัวนะครับฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับฮานอย ViP ในวันนี้ นะครับส่วนชุดสามตัวนะครับจากการคำนวณสูตรที่ดีที่สุดนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือหนึ่งสามสี่ นะครับหนึ่งสามสี่นะครับชุดแรกชุดต่อไปคือหนึ่งสามหก หนึ่งสามหกนะครับ ชุดต่อไปคือหนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดนะครับชุดต่อไปคือหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่หกนะครับชุดต่อไปคือหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่แปด นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายคือหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ เจาะลึกความน่าจะเป็นของฮานอย ViP ทั้งหมดนะครับของ ViP ทั้งหมด ในวันนี้นะครับฝากไว้พิจารณานะครับใครชื่นชอบชุดไหนนะครับก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นฮานอยธรรมดานะครับฮานอยพิเศษนะครับวันนี้นะครับเน้นฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็มาเน้นที่ฮานอย ViP นะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ของกับผมทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับขอบคุณครับที่ติดตามผลงานครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ